ลิโอเนล เมสซี่ แข้งคนสำคัญของอินเตอร์ไมอามี่ยังคงยิงประตูให้ต้นสังกัดอย่างต่อเนื่อง หลังนัดล่าสุด จัดไป สอง ประตู นี่เป็นสถิติที่น่าทึ่งอีกหนึ่งของลิโอเนล เมสซี่ ซึ่งได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในนักฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมที่สุดในประวัติศาสตร์เขาได้สร้างสถิติที่น่าประทับใจ ในเกมฟุตบอลด้วยความสามารถของตัวเองที่มหัศจรรย์ เมสซี่ กลายเป็นนักฟุตบอลที่ได้รับการจดบันทึกสถิติโลกมากที่สุดจำนวน สี่สิบเอ็ด ครั้ง โดยสถิติล่าสุดที่เมสซี่ทำได้เป็นครั้งที่ สี่สิบเอ็ด คือประตูที่ สอง ที่อินเตอร์ไมอามี่เอาชนะแอตแลนตายูไนเต็ด สี่ต่อศูนย์ แสดงถึงความสามารถและความน่าตื่นตาตื่นใจของเขาที่ทำให้แฟนบอลทั่วโลกชื่นชม สถิติที่ Guinness World Record ได้จดบันทึกให้กับลิโอเนล เมสซี่ และนักฟุตบอลสุดยอดอื่น ๆ ที่มีจำนวนสถิติโลกนี้ น่าจะเป็นแนวทางที่แสดงถึงความสำเร็จ และความมีอิทธิพลในวงการฟุตบอลโลกในช่วงรุ่นของพวกเขา การย้ายทีมของลิโอเนล เมสซี่นั้นได้สร้างกระแสตอบสนองที่ยิ่งใหญ่ในวงการฟุตบอล และไม่แปลกใจเลยที่จะเห็นว่าเสื้อของเขาจะถูกขายออกไปในปริมาณมากที่สุดภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หลังจากการเปิดตัวกับทีมใหม่ สถิตินี้แสดงถึงความนิยม และอิทธิพลของเมสซี่ในวงการกีฬา การที่เมสซี่สามารถแทนที่สถิติของโรนัลโดที่ย้ายกลับมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หรือแม้กระทั่งสถิติของทอมเบรดี้และเลบรอนเจมส์ที่เป็นตำนานในกีฬาอเมริกันฟุตบอลและบาสเกตบอลตามลำดับ แสดงให้เห็นถึงอิทธิพลของเมสซี่ในสายตาของแฟนบอลทั่วโลก